เอาออกไปได้มันเห็นอยู่บ่
เห็น ทำอะไร
ก็ทำนะข้าวปุ้น หม้อนี่
<laughs> คั้นอะไร
คั้นนม
อะไรนม
กะทิค่ะกะทิใส่ทั้งมะพร้าวสด
อันนี้นม
แล้วก็กะทิขวด กะทิกล่องนะพี่น้องเอ้ย อันนี้สิคั้นเอาไปเฮ็ดน้ำหน้าค่ะ ไปคั่ว
โอ้ย ค่ะ
สวัสดีอีกรอบ
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
เราได้ผู้ช่วยค่ะ เลยเคยเท่านะคะ เงินในบัญชีก็มี
ได้ผู้ช่วยแล้ว ได้ผู้ช่วยมาช่วยผู้
เป็นหยัง
มาในลุคสีขาว
มันไม่ค้างบัญชี 50,000
เออ ก็เลย 30 เนาะ เมื่อเผื่อ
ให้น้าสาวคั้นติ
ฮะ
โอ้ย คือมืดแท้
ใส่น้ำมันจะออกค่ะ
โอ้ย นี่ก็เป็นสิบ่ออกน้ำฮ้อนคักๆ
อันนั้นใส่น้ำฮ้อนวะ ถ้าบ่ใส่น้ำฮ้อนมันบ่ออกบ่
ใส่น้ำอุ่น ใส่มันสั่น
ฮะ
หม้อ
เอามา เอาหม้อล้างในหม้อน้อย หม้อน้อยกับอันเนี้ยตองไปได้ไหม
บ่ลิซี่ ถ้าบ่ใส่น้ำฮ้อนมันบ่ออก
บ่อยากออกค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันจะออกว่า
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ
สองสาว สองสาวช่วยกัน สองสาวร่วมด้วยช่วยกัน
แซ่บๆ แน่นอนค่ะ
บ่แซ่บแม่นหูไปนำข้าวปุ้น
เฮ็ดกินแต่ในเฮือนนี่ดอกค่ะ ข้าวปุ้นดำ 20 โลหนึ่ง
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดหลาย นางเฒ่าก็กินบ่เกินสองจับดอก
ปะเถอะกูกินหลายก็มีเด้อ
โอ้ย สิมากินหลายเฮ็ดหยัง มันก็บ่ได้เฮ็ดแซ่บนะ สิเฮ็ดสิเค็มๆ ไว้
แม่เสี่ยวตุ้ยต้อง 5 โลพุ้น
มันบ่เฮ็ดหน้าอยู่แม่เสี่ยวเพิ่นน่ะ
เออ ว่าสิมา นี่มันจักโมง บ่ายโมงแล้ววะ
บ่ายจนสิบ่าย 2
แสดงว่าบ่มาแล้วมั้งมื้อนี้
บ่าย 2 แล้วค่ะ
แสดงว่ามื้อนี้บ่มาบ่
อันนี้ขอโทษขออภัยที่ให้รอนานนะคะ เพราะว่าไปปากช่องมาก็จน 2 โมง
ที่เหลือน้ำเย็นนะปะ
ยังไงตั้งความมัน
อันนี้ตีนไก่สิใส่ผู้ที่หม้อหนึ่ง จักแพ็ค สองแพ็ควะ ตีนไก่สองแพ็ค อันนี้กำลังต้มตีนไก่ ที่จะใส่น้ำข้าวปุ้น อันนี้คือเฮาตำไก่ใส่ละ ตำไก่กับปลา อันที่บีบได้ อันนี้กะทิ
ไม่น่าจะมันเลยอ่ะ
อันนี้กะทิสด
อันนี้ก็กระเทยสด
อันนี้ก็
กระเทยสดสด
อันนี้ไม่สด
สด
กะทิสดแต่คนไม่สด
ฉันยังไม่ได้เคยถูกแตะเนื้อต้องตัวเลย
โถ่ เธออย่าบอกนะเธอบริสุทธิ์ดิซี่
บริสุทธิ์
เธออย่าพูดนะ
ฉันไม่เคยต้องมือซ้าย อันนี้เราจะต้มตีนไก่ใส่ต่างหากนะคะ มันจะได้ไม่คาวค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขาต้มลงไปใส่แล้วมันหยัดมันคาว
ถ้า เฮาต้มลงไปใส่นำกันเฮาก็ได้น้ำนัวมันแม่นบ่
เขาบอกว่ามันจะคาว
โอ้ยมือคือสั่นว่ะ
เธอเชื่อฉันเถอะ
เหรอ ก็เพิ่งรู้ได้นี่
ฝี มือฉันน่ะ ถึงสามโลกค่ะไม่ได้ถึงนรกกึกนะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังบ่ได้เจียวกะทิเจียวหยังใส่เลย
ยังค่ะเที่ยวก่อน
รอ
นั่งสวยๆพับเพียบ
คันสั่นก็
ป้าเธอเอาบัตรเดียวเลยเหรอ
คันสั่นก็ให้ข้อยเข้าไปบวชที่ศาสนาพับเพียบขนาดนั้น
โอ้ยบ้าปัญญาตายก็ยังสิคืนจะไปบวช เอา
ถ้าข้อย
มันบ่ซาใจเธอเธอเอาตอนนี้
ฮะ โอ้
เอามา
มันหน่อยไปเหรอ
อย่าให้มันกระเด็นนะ
ถ้า ฉันก็เคยคิดอยากบวชอยู่เลยแต่
โอ้ยอย่าเอาเถอะโอ้ย
เวลา เวลาเขาวัดแล้วมันฮ้อนจัง
คนเขาสิบวชเขาบ่ได้บาปนะนี่ เขาต้องตัดเบิดกิเลสและก็ตัณหาอันนี้ผัดกิเลสผัดเหลือไว้ยังตัณหาอีก
ฉันก็ตัดเบิดเลยแหละทั้งกิเลสทั้งตัณหาทั้งตัดหมด
คันเธอสิตัดกิเลสตัดตัณหาน่ะตัดคอเธอนั่นง่ายกว่า เว้าหลายเว้าบาปกินหัว
เขาต้อง ปกติเขาบอกว่า บวชก่อนจังเบียดเนาะแม่นบ่ฉันบอกถือบ่
เบียดมาได้ตั้งแต่จักปีแล้ว
อันนี้เบียดก่อนเนาะเบียดก่อน
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
เบียดแล้วยังบ่บวช
อย่ามาเว้าน้ำเท้าลิโอ อ่อนห่วยเนาะพี่เนาะ ต้มตีนไก่ของขาเนี่ยเปื่อยแล้ว เอามาใส่หม้อซะก่อน อันนี้ก็กำลังจะเดียดนะคะ ขุ่นนะคะขุ่นบ่ขุ่นให้ขุ่น เพราะว่า เผื่อตีนไก่เปื่อยลงไปนี่ก็ขุ่นอ้วนรวยยังไม่ได้ตองปลาแดกนะคะ
Action
เอาตีนลงไปเลยนะคะ
ใส่ตีนลงไป
โอ
ตีนไก่เด้ออย่าเอาตีนเธอลงเด้อ
้ ไข่บ้าตีนใส่ มันก็มีเอาไว้ดู เดี๋ยวเราต้องสิมาตอกน้ำปลาร้ามาปรุงอีกทีหลังนะคะ จำไปของเธอ เกลือ น้ำตาลอะไร
โคแล้วบ่นี่นะ
เพิ่มความเข้มข้นนิดหน่อย
เพิ่มความเข้มข้น
ก็บอกว่าเธออยากกินเค็มๆไง
เห็นว่ากระไดเฮ็ดเฮ็ด
ฉันก็จะจัดให้เค็มๆ เดี๋ยวเอาปลาร้า
ตัวเป็น
อันนี้คือปลาแดกต้ม ใส่ปลาแดกต้มเข้าไป ใส่เข้าไป
ทำไมมันมีแต่อะไรต่อมีอะไร
ใส่เข้าไปหลายๆโลด
ยังว่าพ่อได้ในห้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ยังสิขัวใส่อยู่ได้เนี่ย
บ่ได้ใส่แค่อันนี้วะ
หืม
ใส่ปลาแดกหลายอย่างวะ
มันบ่พอนี่ มันหม้อใหญ่นะเธอ แค่นี้มันไม่พอนะคะ เราต้อง
เจ๊ดังอีหลี
หินหินหินละ
ตำเข้าไป สากน้อยไปบ่จักน่ะสาว โอ้ย ผลพาข่วงสาก แม่ค้าส้มตำเก่าแต่ว่านี่
เบาค่ะ แม่ค้าตำแตง
แม่ อย่าว่า
ปิ้ว คืออำลาบำโต๊ะ
เรียก เรียกขึ้นมาเชียวมาลาดดิ
โอ้ยนาย
เออ
จ้ะ พออยู่แม่นี่นะ
เห็นว่ากูบาด
เออ
พอแล้ว
พอ
เห็นว่า
ปลา กินแบบว่า กินปลาแดกแบบว่า
มื้อนี้ยัง
อลังการแฮงอีหลี
มื้อนี้ยังบ่ทันได้มีคำป้อยคำด่าเลยนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นอะไรวะ เหลียวเห็นหน้านางคือบ่อยากด่า
กะเบิ่งแต่ใส่สูทมาติล่ะ วันนี้
จักมึงสิมาด่ากูเรื่องอีหยัง
<laughs> วันนี้มา
มาซอยมึงกะกะมึงสิด่ากู มึงก็เจอด่ากูนี่แหละ
เอ้า มีเอฟซีว่ะ ดูมานานแล้ว เห็นเจ๊ศรีตุ้ยตุ๋ยพูดให้เจ๊เจี๊ยบกระโชกโฮกฮากรำคาญ ด่าแต่เจ๊เจี๊ยบ ก็นางเป็นแต่ด่าเนาะ
แต่ด่ามันก็กูเป็นตาฮัก
เจ๊เจี๊ยบต้องไปเรียน ต้องไปเรียนใหม่
ด่าอนุบาลมาก
ด่าอนุบาลมาก ด่าเจ๊ศรี ด่าไม่เจ็บเลย
ด่าบ่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
เขินผู้ชายอยู่
<laughs> คือ
เขินพ่อใหญ่เต็ม
วันนั้นคือแบบว่า วันนั้นคือแบบว่าผัวเพิ่นมา วันนั้นน่ะ เพิ่นก็เลยด่าบ่ออก
ฉันก็จะอายแต่ว่าเนาะ
เพิ่นก็อยากอายผัวเพิ่นวันนั้นน่ะ
มึงอะไรอายเสยเถ่า โอ้ย สิด่ากัน มาบ่ได้อีหลี
คนอื่นกูบ่อาย แต่ไม่ได้เต็มกูอาย อายเขิน
เราเห็นเจ้าด่าหลายเทื่อแล้วบ่แม่นบ่ เจ้าคือยังสิอายเราอยู่
บ่เด้อ
เพิ่นอายเห็นผู้ชายผัดว่าอาย
ฉันบ่เคย
ด่าก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย
เป็นบางคนได้เฮ้ย บ่ได้เป็นทุกคนได้
แม่นบ่ อ๋อ ข้อยก็เพิ่งรู้
สำหรับพ่อใหญ่จิ้วกับพ่อใหญ่เต็มน่ะคืนไผแฮง
คือพญเตะ
โอ้ยเนาะอีเฒ่ามึงน่ะได้
นี่แหละเนาะความรักเนาะ
กูเห็นกันเทื่อแรกกูยังบ่ได้เขินเลย เพิ่นผัดว่าเห็นกันไปเห็นกันอยู่เรื่อยๆผัดเขิน
เห็นกันอยู่บ่แม่นว่าเฮิงดนๆจั่งสิเห็นกันเทื่อหนึ่ง
ขนาดนางอันก็รถไปแล้วก็ไม่ได้บอกก็ได้
เห็นกันตลอดยังสิเขินกันอยู่
เขินนะ
<laughs>
อีเฒ่าเอ้ยปัดสิเขินผัดเขินพอยังติ่มเขินผัวเขาอีบ้าหรือว่ามึงเคยได้ละบ่
บ่
เสียงแบบว่า เสียงแบบว่า เสียงแบบเสียงสูงอะนะ
บ่เด้อค่ะบ่เด้อค่ะ
เออ
เจ้าเชื่อบ่
โอ้ย อะไร
เจ้าเชื่อเลาบ่ เลาบอกว่าบ่เมื่อกี้นี่
มันเสือว่าปอดมันพอหาเปอร์เซ็นต์ดอก
อื
เสื้อข่อยเสื้อหายาย
ม
ขอไปเสือว่าปอดมันพอหาเปอร์เซ็นต์อีเฒ่านั้น
ยายพวกนั้นนั่นนะ
มื้อนี้ข่อยยังบ่ทันได้ด่าข่อยยังบ่ทันได้มีเวลา ถ้าสิให้ข่อยเศร้าด่านางเฒ่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่ตายหนีจากกันไปข้างหนึ่งพุ่นค่ะ
เออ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 ใจเนี่ย
ตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่นางก็สิได้นะคะถ้ามีโอกาส
โอ้ยครัวเสียตูมเบิ้ง
ทำไมเห็นยัง
ใส่กลางเลย
ถูกมาบ่ทันใดห่อเลยค่ะ
อ้าวถึงว่าให้ไม้ดุกดิก
ห่อเพื่อหมูเพื่อหมาอะไรหรอ
อ้าวมันก็ทิ่มซื่อๆนะ
อย่าส่งเด้อโอ้ยกูก็เทออกไปให้หมาชาวบ้านในแถวนี้
บ่ได้มากูก็มี
อ้าวซะเถ่าเอ้ยกูให้มึงซะ
ป๊า ปลาแดกหม้อหนึ่งยังบ่พอแม่นบ่
มันก็ดูก่อนถ้าไม่พอเราก็เอามาตองใส่
ให้บ่ให้กูกะสิเอาค่ะ
พู้น
เราต้องเน้นปลาแดกค่ะน้ำข้าวปุ้นฟังนี่ต้องเน้นปลาร้านะคะ
มึงเสือปะ เมื่อนี่อุ้ย บ่อยเห็นมันก็ยิ้มไปเปิ้
คนยังบ่ทันละกินเพิ่นห่อแล้วพู้น
ห่อกลางมันซื้อดอกค่ะ
เบิ่ง พู้น ห่อกลับแล้วได้นี่น่ะ คนยังบ่ทันละกินเพิ่นห่อกลับแหละ
ฉันจะคุยแค่ไม่เสร็จว่ะ
มึงก็ลืม
ย้าน
เอาใส่กะละมังนั่นแล้ว จังเห็นละ
ย้านลื ย้านลืมก็ใส่ถุงยางหลายๆชั้นแล้วก็เอาไปใส่กระเป๋า
โอ้ยเอาปวดออกแล้วตอนนี้
ปวดเธออีนี่น้ำหนามันนะมันจะป้าไปเฮ็ดอันนั้นนะ
โอ้ยให้กูกินตองใส่มันแล้ว
กลัวน้ำหนามันแล้วจากใจ
โพดโพ
อันนี้บ่แล้วขวน้ำหนาแล้วกับบ่แล้วเก้าเลยตอนนี้ก็จะขอน้ำหนานะคะ ผ้ากันบ่ใหญ่ปานใดดอก
ขั่วน้ำหนาข้าวปุ้น
ใส่ละกะทิสั่น
ก็คือเจียวกะทินั่นแหล้ว
เจียวกะทินะคะ โอ้ย
กำลังจะเจียวกะทิ
ขออนุญาตนะคะ มันอะไรลงไปแล้วอ่ะ
เนี่ย
อันนี้กะทิคั้น
ชนิดเนี่ย
อันนี้คือกะทิคั้นนะนี่
เอาลงไปคั่วพริกก่อน
คั่วพริกอะไร คั่วกระเทียมนี่แหละค่ะ พริก
เอาแหละ เอาแหละ
นี่พริก อันนี้บ่แม่นบ่
จ้า
ก็นี่ตุกคั่วให้มันหอมก่อน โอ้ย กับกระเทียมนี่
เฒ่านี่เนา น้ำหนาก็บ่เป็นตามันแต่เด้
ปะ บ่มัน
มันเบิ่งแม่มันจะแลนอยู่ แล้วก็เอาตกขวดหน่อย
เด้ นะ ขวดหน่อย
มันเป็นหยังสิบ่มัน
อัมพวา ย่านมันบ่มันนะ กระเทียมเฮาบ่หลายโพด
แท้สิคั่วให้มันนั่นก็จะใส่ลูกโดดโลด
เออ หมายถึงก็ต้องเอากระเทียมกับอันนี้คั่วก่อนนะเธอ แล้วก็จั่งเอากะทิใส่หน่อยหนึ่งอย่างนี้สินะ คั่วให้มันหอมก่อนแล้วจั่งเทกะทิลงมา
แล้วมันก็หอมอีก
อ่ะ เชฟศรี ต้องเชื่อ
แต่ละเทื่อก็บ่เห็นเหลือ
ต้องเชื่อเขา
ก็บ่เหลือ มันก็หอมก็ยัง
ถ้าเบิ่งโลด บ่หอมนี่แสดงว่ามึงดัง ประสาทสัมผัสดังมึงตายแล้ว
<laughs> โควิด
เป็นโควิดเหรอ
แค่มันก็จะว่าขั่วน้ำหนาติดฉันก็ต้มน้ำหนาโรตี
ก็ขั่วก็เคี่ยวไปอยู่นี่
<laughs>
แล้วเขาก็ข้างกะทิให้มันฮ้อน แต่ว่าค่ะ
ให้กะทิมันฮ้อนก่อน
กะทิมันฮ้อนแล้วก็กระเทียมใส่ค่ะ
มันต้องแบบว่า เขาเอิ้นหยัง เทกะทิลงไปแล้วก็ชวดจั่งซี้นะ เสียงดัง โอ้ย หอม
แม่นผักบุ้งไฟแดงอันนั้นน่ะ
บ่ บ่ เฮ้ย ข้อยเฮ็ดกิน ข้อยเฮ็ดจั่งซั้นนะ โลด
เอาเอาบ้านเจ้ามา
นาน
เจ้าบ้านเจ้ามาเว้า คันงานบุญก็เล่าเขาว่า งานบุญอันนี้ก็เล่า
บ่ เป็นบุญ บุญบ้าน บุญเฮือน บุญหยัง เฮาก็ต้องเล่า ถ้าเขาบ่เล่า เขาบ่มาได
นั่นก็ดีแล้วบ่เปลือง
เขาบ่มา เฮาต้องเล่า เฮาต้องแบบ เฮาต้องไปเว้าแบบเว้าญาติพี่น้อง เว้าแบบเพื่อนฝูงจั่งซี้ ถ้าเฮาบ่เว้าเขาก็บ่มา
นั่นก็ดีแล้วก่อน ร้อนๆ ค่ะ
ฮ้อนยัง
ยัง หอมกัน
อันนี้คือสูตรเจียว ใส่กะทิแล้วก็ใส่กะทิกับกระเทียมแล้วแม่นบ่ กะทิกับกระเทียม แล้วก็ตามด้วยไก่ ไก่แล้วก็
พริกค่ะ
พริก
พริกเราก็ใส่พริกบดแบบนี้แหละพี่น้อง เราบ่ได้ใส่พริกแกงนะคะ สูตรทางบ้านนี้ใส่แต่พริกที่เขาปั่นเขาบดมาเนี่ยค่ะ
เอาเหรอ โอ้ คิดว่า
ไม่ได้ใส่พริกแกง คือฝั่งไทยเขาจะมาเขาจะใส่พริกแกงนะ
บ่เธอ บ้านฉันก็บ่ได้ บ้านข้อย
ตำใส่
บ้านข้อยหั้นต้มใส่อยู่ในไก่ต้มแบบ แล้วก็มาตำ ตำแล้วก็มาเจียวแบบ
ตะกี้ก็เฮ็ดแบบ
เจียวแบบ บัดนี้มาเฮ็ดสูตรใหม่บ่
จ้ะ ง่ายดีค่ะ
อ๋อ
ต้มน้ำร้อน
แซ่บคือเก่าหั่นแหละเนาะ
อันนี้มาเฮ็ดแซ่บนะคะ อ้าว
ปลาแดก
แซ่บแล้ว
ปลาแดกสองหม้อขนาดนั้นบ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใด อ้าว ใส่เข้าไปพุ้น อันนั้นคือไก่เด้อน่ะ เอ้ย ไก่หรือปลา
ไก่ไง
อันนั้นคือไก่ที่เฮาตำ
คืออะไร
เนาะ อันนี้คือไก่ที่เฮาตำ จวดจาดขนาด
แต่ว่าทางบ้านอำมาลาพวกนางสิปรุงอยู่ในนี้นะคะ
แม่นบ่
แต่ของเราปรุงอยู่ในหม้อ
น้าสาวก็แนมคือสงสัยนี่
เออ มันคือบ่เห็นอันมีน้ำนะ น้ำมัน
โอ้ย ห่า กูบ่ทันได้ใส่
โอ้ย ปวดน้ำหนา ปวดพริกกับบ่ใส่พริก กูลงกูกลางงานกันแกะไปนอนตากแดดก็ได้
โอ้ย มึงสิพาไปใส่อันพริกนั่น เขาใส่ตำหลัง
เพิ่นใส่พริกนำหลัง สูตรไผสูตรมันเนาะ แซ่บคือเก่า เออ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดนั่นเลย
พริกใส่ตอนใดก็ได้ค่ะ
แซ่บคือเก่า
แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมๆ แป๊บนึงแล้วเราก็ใส่
โอ้ย หอมแฮงอีหลี จิมันหอม ความหอมสวยเว้า ใส่ถ่านอีกวะ คน คน คนขึ้นให้เบิ่งแหน่ คนข้างใต้มันน่ะ
โอ้ย มันก็
คนตีนพุ้น
ขุ่นรวยๆ นะคะ
เราก็ใส่พริกลงไป
เอาเผ็ดไหม
เผ็ดแล้วเนาะ มันจังแซ่บ
โอ้ย เผ็ดโพด
มันต้องเผ็ด มันต้องเค็ม มันถึงจะแซ่บ
มันห่อนี่มันบ่เผ็ดโพดบ่
ลูกโดดอีกก็ใส่เข้าไป
อ่ะ เอามาห่อจ้ะ
อันน่ะพริก โอ้ อันน่ะพริกผงหวะ
เออ ก็ยังบ่เข้าใจกันว่าพริกป่น พริกป่น
อ๋อ อ๋อ สูตรเฮาขี้คร้านตำอะเนาะ
เมื่อก่อนนี้เราก็เอาเป็นพริกเป็นเม็ดนั่นมาเอาในมันออก แล้วก็ต้มใส่กับหม้อแล้วก็ออกมาตำ
บ่เด้ บ่เด้ ข้อยเฮ็ด เอ้ย บ่แม่นว่าข้อยเฮ็ด ข้อยเห็น เอ้ย คนอื่นแถวบ้านน่ะนะ ก็สิบอกก็ได้เนาะ อะ แบบว่า เขาก็บ่ต้องเอาในมันออกดอก เขาก็ต้มทั้งพริกแห้งพริกเป็น เขาใส่ผสมกันจั่งซี้ แบบ
เคี่ยวลงไปบัด
ได้น้ำนาอยู่บ่
โอ้ย มันก็เพื่อมันสิขึ้น ก็คั่วไปจนมันแห้งพุ้นละค่ะ
คั่วเลย แดงอ่องตองหอมขนาด
หอม ยังไม่แตกมันหรอกค่ะ ยังไม่แห้ง คั่วนานๆ คั่วนาน
ๆ เสร็จยัง
จะรีบไปไหน
<laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จ
เนี่ย ลองดูก่อน ได้ มันจะเป็นสีเหลืองๆ นะ มันบ่เป็นสีแดงนะ
มันคือจะเป็นสีเหลือง มันเป็นน้ำพริกไง
พริกมันบ่แดงไง
พริก มันเป็นตรงที่ว่า มันเป็นหม่องที่ว่าเฮาบ่ได้ตำพริกเองจั่งซี้นะ ถ้าเฮาตำพริกเองมันจะแบบสีสันมันจะอีกแบบหนึ่ง แบบ มันต้องแบบเขา
แต่บางเทื่อซื้อพริกมาก็แดงแดงนะ ใส่น้อยหนึ่งก็แดง แต่ว่าอันนี้พริกมันเหลืองใส่เบิดห่อไป ได้แล้วล่ะพี่น้องคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปซื้อขนมจีนสัก 5 กิโลมาซีมซะก่อนค่ะ กะเทยเฒ่านอนถ่าซีมเหรอ อยู่นอก
นอนชาร์จแบตอยู่ในห้องพุ้น
ห้องแอร์เหรอ
ห้องแอร์
ใช่แล้ว
น้าสาวนอนห้องแอร์ นอนกลิ่น
เดี๋ยวฉันซีมดูก่อน ยังไม่ใส่น้ำตาลนะ มันก็ยังไม่นัวปลาแดก
ใส่เข้าไปเลย ข่อยมักอีหลีปลาแดกอะ
เราต้องคั่วปลาแดกใส่
ข่อยมักอีหลีปลาแดกอะ ใส่เข้าไป
อันนี้สิบ่มักคันปลาแดก ใส่จากไหหนึ่งไงเธอ
ใส่เข้าไปเลยปลาแดกนะ ใส่หลายแฮ่งแซ่บหลาย ความนัวใส่เว้า
ค่ะ เดี๋ยวจะคั่วปลาแดกให้สาก่อนนะ
นับหัวใส่ นับหัวมันใส่โลดปลาแดกนะ
ก็สิเอา
ทั้งหัวทั้งตัว
จะล้าง
มาเด้อ มาเด้อ ไผอยาก มื้ออื่นมาเด้อ มื้ออื่นมามื้อแลงก็ได้
แลงก็ได้กิน
มามื้อแลงก็ได้กิน มามื้ออื่นก็ได้กินพู้น
คันมามื้อแลงผักยังบ่ทันพร้อมค่ะ
โพดโพ แซ่บแซ่บ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหม้อนี่พอดีส่ำกันกับอันนั้น ครบรอบ 1 เดือนพอดี อีหลีกว่าสิได้กินนะ บ่ได้ต่างกันเลย
จะได้อร่อยไง
ครบรอบ 1 เดือนของเฮาพอดี หม้อข้าวปุ้นน่ะ น้ำข้าวปุ้นหม้อนี่
ก็พอแล้วค่ะ
คุณนะ
เดี๋ยวฉันจะไปตักปลาแดกมาตองใส่ให้เธอ ถือว่าเรียบร้อย แต่ว่าท่านเสร็จสมบูรณ์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอตอนไปซื้อขนมจีน
รอตอนไปซื้อขนมจีน
สัก 5 กิโลนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ